เลขที่บ้านต้องห้ามที่ทุกๆคนห้ามมีเด็ดขาดตัวเลขที่1ครับเลข0ใครหลายๆคนที่สายเบอร์มงคลนะสายตัวเลขคุณรู้กันอยู่แล้วว่าเลข0นะมันไม่ดียังไงศูนย์สิ้นหมดสิ้นมีเท่าไหร่ก็หมดเลข0ชีวิตเจริญก้าวหน้าไม่ดีแน่นอนอันดับที่2เลข4คนจีนคำว่าตายอ่ะเขาพูดว่าอะไรสีเลข4อ่ะตัวเลขเนี้ยมันไปคล้องจองกับคำว่าสีคนเขาก็เลยเชื่อกันว่าเลข4สำหรับคนจีนเนี่ยคือเลขแห่งความตายห้ามมีเด็ดขาดตัวเลขสุดท้ายห้ามมีเลยอันนี้นะครับโหยทุกๆอย่างการเงินการงานความรักทุกๆอย่างสารพัดมีแล้วเจ็บเลขนั้นก็คือเลข7ครับเลข7เนี่ยเขาเรียกว่าตัวเลขแห่งความเจ็บป่วยเจ็บใจเจ็บเงินเสียใจเจ็บตัวความรักทุกๆอย่างบ้านไหนนะที่มีเลข7อยู่ลองสังเกตดูว่าบทจะดีจะดีดีไม่สุดหรอกเดี๋ยวก็กลับมาแย่อีกแล้วใครที่มีเลข3ตัวนี้อยู่ในเลขที่บ้านของคุณบ้างรวมไปถึงคอนโดด้วยนะคอมเมนต์หาอาจารย์หน่อยและเดี๋ยวจะมีวิธีการแก้ไขมาบอกให้ฟังแล้วพบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ